ตายอยู่แล้วเนี่ย
ไหนใช่เหรอ ไหนดูดิ อยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นเลย
ในบ้าน
มองไม่เห็นเลยแม่งมืดที่หมายเลย
ปรับแสง
ไหนวะ
สุดเลย
ไม่เอาเปลืองแบต อะขอฆ่าหมูก่อน ชื่อหมู โอ้วิ่งแล้วแหลกอ่ะ โอ้เสียงดัง เฮียเอ้ยแหลกว่ะ
อยากได้แอปเปิลว่ะเฮ้ยไปขุดต้นไม้ให้หน่อยดิ ให้ได้แอปเปิลสักลูกสองลูก
อยู่ไหนเนี่ยกูไม่เห็นเลย นี่เกาะใครเนี่ย โอ้ยมืด โอ้ย Enderman กูไม่ไฟแล้วกูไม่ไฟแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูออกไปช่วยเว้ย
โอ้ยเสียงดังว่ะ
ออกไปช่วยหาหมูเว้ย มีใครอยู่หน้าบ้านกูมีแกะ
เอ้ยทำไมเสียงดังอะ แหลกด้วยเนี่ย แล้วบ้านอยู่ไหนวะ
กูต้องได้ชุดก่อนมั้ง
เอาบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน
เฮ้ย
อ๋อ บ้านอยู่ไหน
เย้อีกแล้ว
ใช่เหรอ ได้ได้ชุดเกราะเหรอ เย็ด เย็ดเค
เหลือแค่สเก็ตอย่างเดียว
อ๋ออ๋อไอ้สัตว์
พิมพ์ยังไงวะ
โอ้ย ทำไมไม่มีใครเลย บ้านแล้วบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ย จากสายโยมากูไม่เห็นใครเลย
มึงไม่ปรับแสงให้สุดเลยวะกูว่าแล้วมัน
แล้วฝนตกแม่งก็แหลกชิบหาย นี่อุตส่าห์อัดนะเนี่ย มา เฮ้ย อยู่ไหน อย่าแหลก
นี่ ตัวนี้ตัวเฮียอะไรน่ะ
อย่า อ้า นี่ไงเจอบ้านแล้ว ยิ้ว
เดี๋ยวกูไม่กลัว
เห็นตัวมึงอะเหลืองมาแต่ไกลเลย สว่างมาแต่ไกลเลย แล้วมึงเผาบ้านตัวเองเหรอ
ใช่แล้วทำไมอ่ะ
เฮ้ย กูอาหารจะหมดแล้ว เฮ้ย แมงมุม ไอ้เหี้ย โอ้ย โย โยจัดการให้หน่อย
ดูเลือดกูสิจ๊ะ
โย แมงมุม โอ้ ไอ้เหี้ยตายเลย
เย้ในที่สุด ในที่สุดเลือดกูก็เพิ่ม
โอ้ย บ้าน บ้านอยู่
เดี๋ยวมึงโดนยุงโดนเฮียอะไรวะ
อ๋อเนี่ย
อ๋อกินเนื้อซอมบี้
เนี่ย
ทำไมกูตกอ่ะ
ต้องไปอย่างมือโปร
อ้าวโอ้
รู้จักไหมมือโปรอ่ะ
โอ้
เออ
โอ้กี่ตัวเนี่ย
สองตัว
ไอ้เชี่ยเยอะชิบหายเลย
เอ้ยของกู
โอ้
เอ้ย
มึงเข้าไปช่วยมันดิ
เวลกู
เราดันเจียนแล้ว
ไอ้สัตว์เวลกู
ไปแล้ว ไอเวลตกไอ้เหี้ย
จากจากเวลสิบเอ็ดจากเวลสี่ครับตอนนี้
ไปแล้ว เข้ามาในดันเจียนแล้ว เย่
มึงเชื่อมึงไม่เก็บของก่อนนะไม่เชื่อกู
เย่
ของที่รัก
นี่กูจะเก็บของก่อนเลยนะเว้ย
เข้ามาในดันเจียนแล้วนะครับผม
ไอ้สัตว์
หลบมอนกัน
เก็บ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 ได้ยัง
แค้นนี้ต้องชำระ มึงไม่น่ารอด
ของดีดีนะของกูน้อย เอ้ยเอ้ยยูยูยู
ตีเวลกู กูเลเวล
ยูยูเห็นอะไรป่ะยู
เกมอ่ะเกมเข้านรกอีกแล้วเหรอ
เออเข้านรกแล้ว
ได้เล่นด้วยกันไหมเนี่ยหรือว่า
เล่นด้วยกัน โอ้โห
อย่านะ
โอ้ยเห็นชุดเกราะไว้ยุไปของดรอปมันเร็ว
เฮ้ยกางเกงกางเกง
ไปของดรอปมัน
กางเกง จ้ะ
เออไปของ
กูขาดกางเกงพอดีด้วย มา เพื่อกางเกงกูทำได้ทุกอย่าง
เรามีพีจะตีแล้วอ่ะ
ของดรอปไว้ของดรอปเร็วๆโอ้ยโอ้ยของดรอปอย่างดีเลย
ฮัลโหล
โอ้ยของดีด้วยนะมึง
ฮัลโหล
กูตีผีมาเยอะแล้ว
เรียบร้อยโอ้ยยุโอ้
ไปละ
เสียวเจอปากกาโฮที่เก่งนะ
อ้าวของมึง
เออเออ เอาแล้วมาอยู่ตรงนี้แน่เนี่ยเก็บไป
กูได้อะไร
โอ้ย เจ็ดเก้มีเฮลคูบอยด้วยอยู่ อยู่ เฮลคูบอย
เล่นด้วยกันปะเนี่ยหรือว่าเล่นคนละโลกอะ โลกเดียวกันหรือ
โลกเดียวกันโลกเดียวกันเย็ด
เย่
ไอ้นี่อ่านในเจแน่เลยเฮีย
อันนี้เล่น survival
ไอเจตายเหรอหรืออะไร
อ้ออ้อใครตีกู
โอ้ไม่มีอะไรเลย
ไอเจโดนโดนใครฆ่าวะ
เชี่ยโดนลาวา
อ้าว ไอเจโดน
สวัสดีจอเจ
ไอเจมึงตายเพราะอะไรวะบนโลกอะ
บักบักกะลีบะ
บนโลกมนุษย์นี่มึงตายเพราะใครวะ
เดิด
มันแหลกเลยอ่ะ
เดิดบักบักกะลีบะ
อ๋อ
อย่า
เดิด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 
อ๋อบีมือนะมึงฆ่าไอเจเหรอ
เดิดเดิดเดิด
ไอสัตว์
เดิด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 
มึงเล่นยังไงเนี่ยให้ให้เจหนีไปเหรอ
โอจอเจโอโอจอเจอะไรละเจเจอะไรละเจเจ
ให้ชุดเกราะไอเจดิ
กางเกงในตาตาเจเจอา
นี่เนี่ย
เจ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจเจอาโจโจโจอาเจเจเจ
มึงเอาชุดเกราะมันดิ
เดี๋ยว
อาโจโจโจ
ยังเหลือชุดเกราะอยู่อะ
เดี๋ยว
ให้ชุดเกราะมันหน่อยดิ
มึงมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรไหนบอกก่อนดิ
เค ซี เอ ทูซูเปอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อ channel มึงอะ ชื่ออะไร
ชื่อกัมบะชแนล ใส่เข้าไปอย่าบ่นมาก
มึงไม่เอาชุดวะเจ
แล้วก็จะไปปล้นของในบ้านนั้นไง
อย่ามาปล้นของกูนะเว้ย
ไอเจก็หามึงฆ่ากูทำการปล้น
ไป เคยเล่นบ้าเพเดไปแล้วปล้นไม่ปล้นปล้นปล้นเผาบ้านเผาบ้าน
เก็บได้หมดเลยเก็บได้หมดเลย่
เย
เจ๊
เก็บได้หมดเรียบร้อยแล้วไม่ได้กิน
เจ๊เจ๊มึงมึงมีอะไรบ้าง
ไม่ได้กินหรอก
ไม่ไม่มีเฮียอะไรเลย
มึงขาดมึงขาดอะไรมึงขาดอะไร
ไม่มีเฮียอะไรเลย
ขาดกางเกง
เอาหมวกลงคมให้มันดิ เอาไป
กางเกงเหล็กกูไปไหนวะนี่ไงอยู่ในตัว
อยู่ในตัวมึงไง
ตุยตัวเดียว
มานี่กางเกงเหล็กกางเกงเหล็ก
อ้อ เออเออ จบ part ก่อนเดี๋ยวแม่งไงนี่
อย่าเล่นเก กางเกงเหล็ก